สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่วัดชลอ จังหวัดนนทบุรี บางกรวย เป็นวัดที่มีพระอุโบสถเป็นเรือสุวรรณหงส์แต่เสียดาย ทางวัดได้ปิดปรับปรุงซ่อมแซมเลยอดพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันเลย วัดชลอเป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นเมื่อราวๆปี 2275 เราเดินเข้ามากราบพระประธานกันก่อน เป็นจุดที่ทางวัดจัดไว้ให้ผู้คนเข้ามาเคารพและกราบไหว้ เดี๋ยวเราไปกราบพระประธานในโบสถ์กันดีกว่าทุกๆคน โบสถ์ของทางวัดอะเป็นโบสถ์เก่าแก่นะทุกๆคน เราเข้าไปไหว้หลวงพ่อกัน ตามมาตามมาตามมา เมื่อเรากราบไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้ว เราก็มาไหว้องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณกราบขอพร และทางด้านข้างก็จะมีองค์พ่อพระพรหมให้เราขอพรอีกเช่นกัน เมื่อเราทำบุญไหว้พระกันเสร็จแล้ว เราก็ต้องไปทำบุญให้อาหารปลากันดีกว่าทุกๆคน เพราะตัววัดอะตั้งอยู่บริเวณริมคลองบางกอกน้อย เพื่อนๆทุกคนก็มากราบไหว้พระกันได้นะทุกๆคน คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะทุกๆคน บ๊ายบาย